กราบสวัสดีคนด้วยนะครับวันนี้พบกับผม Shades SPD นะครับหลังจากที่เราได้เห็นการแข่งขันไปแล้วนะครับว่าทางด้านของยิเมเซฟและแบงกี้นะครับก็ได้เข้ารอบไปนะส่วนทางด้านของเนโกะนะครับก็ไม่เป็นไรนะน้องก็ยังคงทำได้ดีนะครับแล้วก็ไว้มาเจอกันนะฮะในการแข่งขันต่อๆไปนะครับวันนี้เราจะทำอะไรดีนะครับเข้ามา ทำอะไรดีวะเนี่ย เรามา ทำ track top speed กันดีกว่า โอเค สัตว์เลี้ยง อันนี้ โอเค เดี๋ยวเรา ลองดูนะ นะครับ ก็มีออลลี่กัมมี่นะครับเนี่ยก็คือ โดนแซงไปแล้วนะ ด้วยเวลา 1.13.95 นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้มันเร็วกว่านั้นนะครับ แต่ก็ต้องใช้สมาธินิดนึงนะ แวะ ได้ยินเสียงนกไหมเมื่อกี้ เฉยเลย เอาใหม่นะ เอาใหม่ ถ้าเกิดว่าลอง sideway อะ sideway มันจะเร็วกว่าเหรอ ก็ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่ถือว่าเร็วนะ เอาใหม่ มา อีกรอบหนึ่ง เฮ้ย มันไม่ติดหรอ คือบางทีก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ยควรจะซ้อมก่อนนะครับ ที่จะ แบบมาหน้างานเลยอะไรเงี้ย <laughs> นะครับ อันนี้ก็ เขาเรียกว่าเลิกงานมาแล้ว เลิกงานปุ๊บมาทำคลิปเลยนะครับ ว้า ไป คิดว่าจะตามทันปะ ไปฮะ ก็เกือบตามทันนะ โอ้โห เวลาก็ โอ้โห 14:20 ถ้าไม่พลาดเมื่อกี้นะ มันก็น่าจะได้อยู่นะครับ เอาใหม่ คือเมื่อวานเนี่ยก็ซ้อมนะ ซ้อมได้ 13.65 นะครับ ต้องทำให้ดีนะ มา โอ้โห ทำไม มันต้องเบี่ยงซ้ายกว่านี้ เราก็ต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับ นะ มา ว้า
Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive. I'm to you. Used to pay to my life, standing on rainbows, playing it cool. I was out this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger.
ว้า
Orgasms and shit. We can tell niggas today, hey, I wanna come, motherfucker.
You're such a fucking hoe. I love it. You're such a fucking hoe. I love it. You're such a fucking hoe. I love it. Your boyfriend is a dork. Make love it. I just pulled up in the ghost. Fucked that bitch up out in London. Then I fucked her on the cousin or her sister. I don't know nothing. And my niggas getting ignorant like a liar, bitch. We ignorant. All this water on my neck look like I fell when I went fishing. So much diamonds on my bust now. Ooh, fuck. What's the time? Me and smoke from sipping drink. Ooh, fuck. She take lines. You're such a fucking hoe. I love it. You're such a fucking hoe. I love it.
You're such a fucking hoe. When the first time they asked you, you want sparkling or still? Are you trying to act like you was drinking sparkling water before you came out here? You're such a fucking, I'm a sick fuck, I like a quick fuck. I'm a sick fuck, I like a quick fuck.
สวย
I'm a sick fuck, I like a quick fuck. I'm a sick fuck, I like a quick fuck. I'm a sick fuck, I like a quick fuck. I like my dick stuck.
กว่าจะได้ คือมันน่าจะเร็วกว่านี้นะ ถ้าเกิดว่าเลี้ยงบูธไม่พลาดตอนท้าย นี่นะ อันดับที่1 โอ้โห จาก 20 ตาเมื่อกี้นะ เหลือตาเดียวนะครับ ไป เดี๋ยวเราลองอีกสักครั้งใหม่
I love it.
จบ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะ ก็ มันอาจจะไม่ได้ นานมากนะครับ แต่ว่าตอนเล่นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะนานนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 14 นาทีนะ เราได้ที่1ละนะครับ ก็ มีอะไรให้ทำอีกอะโอ้โห quest เยอะมากนะครับ ในนี้ก็ Deep Blue ไม่ใช่ นี่ได้รับปีกโห เยอะมากนะครับกิจกรรมนะ กดรับไป เดี๋ยวเราไปเล่นแรงสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ ไป เว้ยชน ไป ไปหนึ่งหนึ่งสองสาม ดูนะว่าเราพลาดเยอะขนาดนี้นะ มันจะเป็นยังไง เวลาก็ยังเร็วมากๆอยู่นะครับสำหรับรถคลาสทีนะ มา ปึ๊บ sideway ไป sideway ไปอีกหนึ่งรอบแล้วก็ overdrift ไปเป็นไงล่ะ เราเรียนมาแล้วนะครับจากการแข่งขันนะครับ ไป โอ้ยเอ้าตัดเบรกเองเฉย ว้า เป็นไงล่ะเป็นไง ใช้สไตล์ของ นักแข่งนะฮะ ปึ๊บ โอ้โหโอ้โห โอ้โหตามมาแล้วตามมาแล้ว จ้ะจ้ะ แล้วไม่ได้ใช้ ECU พุ่งด้วยนะ มันก็เลยเล่นยากนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้นะครับก็มาดูนะSpeed Train นะครับก็อันดับที่1นะครับถ้าเกิดว่าใครทำได้เร็วกว่านี้ก็ทำนะครับ ก็ส่วนนี้ผม Shades SPD นะครับขอตัวลาไปก่อนนะไปก่อนนะครับบ๊ายบายอยากให้ทำอะไรก็เม้นบอกมานะครับ